คลุกวงในอินไซต์ข่าว
คราวที่แล้วท่านอาจารย์จรัญเล่าให้ผมฟังผมยังจำได้จนถึงบัดนี้ อาจารย์บอกว่ามันคือหลักของพ่อค้า หลักของพ่อค้าในกฎหมายพาณิชย์ อาจารย์บอกว่าเหมือนคนขายผลไม้ละมุดเนี่ย ถ้าขายผลไม้ขายละมุด ในโลนึง แล้วก็แฝงลูกละมุดเน่าๆ แต่หน้าสวยๆเข้าไปทั้งๆที่รู้อยู่แล้วมันมันคือละมุดเน่าหรือมันใกล้เน่าหรือละมุดไม่ดี ปนๆไปให้กับลูกค้า อย่างนี้ก็คือนี่แหละก็คือไม่สุจริตแล้วต่อลูกค้าประมาณนั้นใช่ไหมครับอาจารย์จรัญฮะ
ผมชอบเอ่อตัวอย่างที่คุณพัชระยกนะ มันมันเห็นชัด เข้าใจง่ายเลย
นี่คือไม่สุจริต ไอ้คำว่าไม่สุจริตคือหลักสุจริตที่อาจารย์พูดนี่แหละมันก็คือซื่อสัตย์สุจริตละอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วถ้าบอกว่าเอาเป็นที่ประจักษ์มันเป็นคำนามธรรมเข้าใจยากมันก็คือมันเรื่องเดียวกันกับที่อาจารย์ยกตัวอย่างว่าคุณสมบัติของคนเป็นศาลคนเป็นตุลาการต้องไม่มีเงาไม่มีชาโดหรือฉายาของความไม่สุจริตให้ให้เห็นพูดง่ายๆก็คือต้องไม่เป็นที่เคลือบแคลง ต้องไม่เป็นที่เคลือบแคลงประมาณนั้นได้ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละ ใช่ครับผมเข้าใจอย่างนั้นเลยนะครับแล้วผมก็ มั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญที่ท่านวินิจฉัยประเด็นนั้นเนี่ยเข้าใจว่าแปดต่อหนึ่งใช่ไหมครับ
ตอนนั้นวินิจฉัยคดีของคุณเศรษฐาใช่ไหมครับ
ครับหรือห้าต่อสี่ ห้าต่อ
เอ่อ
ถูกไหมฮะ
ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นห้าต่อสี่หรือเปล่าฮะห้าต่อสี่หรือเปล่า
ห้าต่อสี่นั่นแหละ มันถึงว่ายากนะแต่ว่าถ้าลองค่อยๆอ่านโดยเฉพาะ ลึกลงไปสำรวจดูความเห็นส่วน บุคคลของแต่ละท่านนะ ก็จะเห็นเลยว่าเออมองกันคนละแบบเลยทั้งสี่ท่านมองแบบหนึ่ง ห้าท่านมองอีกแบบหนึ่ง เนี่ยนะครับ
ครับ ถ้าฟังตามที่ท่านจรัญพูดนี่ตอนนี้ครม.อาจจะไม่ต้องถามแล้วพอจะเข้าใจแล้วนะฮะว่านายกแพทองธารสมมุติผมไม่รู้นะว่าปัญหาต้นเหตุ ต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรนายกอุ๊งอิ๊งอาจจะกังวลเรื่องคุณสมบัติของรัฐมนตรีบางคนนะแบบนี้จะตั้งดีไหมตั้งแล้วดิฉันจะผิดไหมเหมือนกับคุณเศรษฐาไหม หรือก็ไม่แน่อาจจะเป็นคุณสมบัติของท่านนายกเองหรือเปล่า <laughs> ว่ามันเรื่องอย่างนี้ <laughs> อันนี้ไม่อาจจะทราบได้รอดูจากครม.ก็แล้วกันว่าจะยังไงแต่ว่าฟัง ท่านจรัญแล้วผมว่าผมเข้าใจนะครับทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมฟังท่านจรัญเมื่อเมื่อวันวันสองวันที่แล้ว ว่าเรื่องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย เหมือนกับผมฟัง ว่าท่านอาจารย์จรัญบอกว่าไม่มีอำนาจเลยนะที่จะไปสอบ คดีเลือกสวเนี่ยจะไปบอกว่าเขาหัว เป็นคดีพิเศษเอามาตั้งเป็นคดีอาญามันไม่ได้เนี่ย เพราะว่ามันต้องเป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.อันนี้ผมฟังผิดหรือฟังถูกอย่างไรฮะอาจารย์ฮะ
ผมผมว่าซับซ้อนกว่านั้นนิดหนึ่งครับคุณพัชระ ผมเริ่มเริ่ม ต้นเลยผมเริ่มจากว่า ผมก็มีความ เคลือบแคลง ในกระบวนการเลือกสวครั้งนี้ เหมือนคนส่วนใหญ่ในประเทศเราอะ นะครับ แล้วผมก็ได้มีโอกาสได้เห็น หลักฐานเห็น ร่องรอยอะไรที่แสดงให้เห็นว่าแหมมันเป็นการจัดตั้งอ่ะ มันเป็น ผมผมไม่เห็นการจ่ายเงินผมก็เลยไม่เรียกว่าหัวผมก็ว่าโอ๊ยแต่มันจัดตั้งกันมาเนี่ย ค่อนข้างแน่ล่ะ นะแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นความเห็นส่วนตัว ผมก็คิดว่า ต้นเหตุเนี่ยคือกกต.ท่านก็น่าจะรู้ ว่าประชาชนเขาเคลือบแคลงอยู่ แล้วก็มีคนไปร้อง ท่านด้วยนะ ขอให้ท่านตรวจสอบเรื่องนี้ตามหน้าที่และอำนาจของท่านมาตรา สี่สิบเก้า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพูดชัด ถ้ามันมีการกระทำผิด ตามในกระบวนการเลือกตั้งสส และกระบวนการเลือกสวนี่แหละ นะครับ ก็อยู่ คล้ายๆเจตนารมณ์ให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.ถ้าหน่วยงานอื่นองค์กรอื่นพนักงานอื่นใด จะหยิบ เอาขึ้นไปทำเนี่ยก็ให้กกต.เนี่ยถ้าทราบเรื่อง สั่งเลยฮะแจ้งให้ส่งเรื่องมาโอนมาพวกคุณไม่อย่ายุ่งกกต.จะทำเองเว้นแต่ กกต.จะเห็นว่าเออไม่ไม่กระทบอะไรในในหลักความเป็นกลางทางการเมืองอย่างยิ่งยวดของกกต.นะฮะ ก็กกต.ก็อาจจะอนุญาต ให้ให้องค์กรเหล่านั้นทำได้ก็ได้นี่คือเจตนารมณ์และตัวบทกฎหมาย พอเป็นอย่างนี้เนี่ยเราสืบค้นเข้าไปในเจตนารมณ์เราถึงเห็นเลยว่าว่าโอ้ เขาต้องการให้มีองค์กรอิสระมาดำเนินการกำกับดูแลจัดการเรื่องการเลือกตั้งให้มัน ให้มันตลอดสายอ่ะ เพื่ออะไร เพื่อให้เกิด ความเป็นกลางทางการเมืองเพราะว่าการเมืองเนี่ยมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงแน่นอน ถ้าให้กระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง เป็นคนรับภาระเหมือนในอดีตเนี่ย
ครับ
คนที่ได้การเมืองฝ่ายที่ได้เปรียบ ก็คือการเมืองที่ที่รักษาการอยู่ถูกไหมครับที่อยู่ในอำนาจ
ครับ
ที่
อืมอืม
เป็นผู้บังคับบัญชาของกระทรวงทบวงกรมต่างๆอย่าว่าแต่กระทรวงเลย ไปถึง อธิบดีกรมต่างๆเนี่ยเหล่านี้เป็น แขนขาองคาพยพของ อำนาจการเมืองฝ่ายบริหารทั้งนั้น ถูกไหมครับ
ครับ
แล้ว ถ้าแบบในอดีตถ้าปล่อยให้ทำ การเมืองฝ่ายข้างน้อยเขาก็ ไม่ได้รับความเป็นธรรมการเลือกตั้งก็จะไม่ free and fair ไม่อิสระเสรีและเป็นธรรมจริงๆก็จึงได้มีการคิด ในระดับสากลแล้วเราก็เอามาใส่ตั้งแต่ สองห้าสี่ศูนย์ ให้มีองค์กร อิสระกกต.บางคนถามบอกแล้วกกต.มันเป็นใครทำไมให้อำนาจอะไรมันสูงส่ง เขาจะต้องมารักษาภาพของความเป็นอิสระเป็นกลางจากการเมือง อย่าง ไม่ให้เคลือบแคลงเลยกระบวนการต่อสู้ทางการเมือง ในระบอบประชาธิปไตยของเราเนี่ยก็จะจะคล้ายๆคนแข่งขันก็จะสบายใจ ใช่ไหมฮะว่าเออมันไม่มีการเข้าข้างกรรมการไม่ไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดังนั้น ก็จึงยาวสาวมาเลยว่าถ้ากกต.ถ้ามีข้อมูลข้อกล่าวหาว่ามีการซื้อขายเสียงมีการ จ้างให้ผลประโยชน์ในกระบวนการเลือกตั้งหรือการเลือกสวเนี่ย มีโทษทางอาญาแล้วให้กกต.ทำหน้าที่ไต่สวนสอบสวน และถ้าพบผิดจริงหลังประกาศผลไปแล้วตรวจเจอ ยื่นคำร้องตรงต่อ ศาลฎีกา ตรงเลยเอาด่วนเลย เห็นไหมฮะ เพื่อจะได้วินิจฉัยว่ามันผิดจริงไหม อ้าว แล้วมันเป็นยังไงจะไม่จะไม่ให้ กรมสอบสวนคดีพิเศษมา มาทำไม่ได้ กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาอยู่ใต้สายบังคับบัญชาโดยตรงของการเมืองที่ครองอำนาจรัฐอยู่ มองเห็นไหมครับ
เห็นครับ
เขาเขาอยู่อยู่ใต้สายบังคับบัญชาโดยตรงยิ่งกว่าตำรวจอีกเพราะตำรวจยังมีกฎหมายพระราชบัญญัติตำรวจคุ้มครอง ให้การเมือง เข้าไปแทรกแซงเขาได้ยากกว่านะ ดู
อืม
ครม.จะมีมติอยู่ๆจะไปย้าย ท่านผบ.ตร.ออกมาประจำสำนักนายกโดยไม่มี ประเด็นอะไรเลยเนี่ยไม่ได้นะ ต้องเว้นแต่เขาจะยินยอมอย่างเนี้ยกตลยังต้องมีเอ่อตำรวจยังต้องมีกตลทำคล้ายๆดูแลให้ความเป็นธรรมเป็นแก่ผู้ปฏิบัติแต่
อืม
แต่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยไม่มีนะครับ เห็นไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น ผมจึงเห็นว่า แม้จะอยากให้มีการไต่สวนทำความจริงให้ปรากฏ ให้ประชาชนได้ชื่นใจละว่าเออ ผิด ถูกกันอย่างไรก็จะได้หาทางปรับปรุงแก้ไขกันไปแต่อย่าใช้วิธี เอากรมสอบสวนคดีพิเศษนะเข้ามา เข้ามาอย่างนี้มันกดดันนะ ผมยังอยู่ในสายไหมครับ
ยังอยู่ครับอาจารย์
ยังอยู่ครับครับอาจารย์
ครับผมก็อย่างนี้ครับ
กำลังตั้งใจฟังเลยฮะ
ครับผม แล้วพอกรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาเนี่ยแล้วถ้าสมมุติทำได้นะ โดยอ้างข้อหาอ้างยี่เนี่ยนะ มันเป็นข้อหาอาญาที่เขา แหมต้องเรียกว่า เห็นกวาดล้านนะเวียงแห ครอบ จักรวาลนะ
อืม
พฤติกรรมอะไรอะไรก็มีมูลเข้าเป็นอ้างยี่ได้ไม่ยาก เห็นไหมกว่าจะไปรู้ว่าผิดไม่ผิดนั่นสู้กันไปถึงศาลฎีกาบรรทัดฐานศาลฎีกาก็ไม่ได้มีให้เราเห็นมา
อืม
ห้าสิบหกสิบปีแล้วเรื่องนี้เรื่องอังยี่เนี่ย ก็ด้วยเหตุนี้ผมจึงไม่เห็นด้วยเลยที่จะให้ท่าน กรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาทำเรื่องนี้ ทำคนที่ควรทำเนี่ย คือกกต
ครับ
แล้วผมก็เห็นว่ากกตท่านช้าช้าเกินเหตุช้าจนเนี่ยจนถ้าว่าไปนะถ้าว่าไปประชาชนเนี่ยเขาก็เลยไปสนับสนุนเนี่ยเขาก็เลยไปสนับสนุนเราดีกรมสอบสวนคดีพิเศษทำเถอะเขาอยากรู้
อืม อืม อืม
เนี่ยแต่มันจะเสียระบบ ระบบ การเลือกตั้ง ที่ที่เราได้พยายามพัฒนามาตั้งแต่ปีสองห้าสี่ศูนย์ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เนี่ย ก็ก็เพราะฉะนั้นผมก็จึง เสนอในเรื่องนี้ว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษอย่าทำเองเลย ข้อมูลอะไรที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย เก็บไว้ชุดหนึ่งทำสำเนาชุดหนึ่งเอาชุดสำเนาเนี่ยส่งมอบให้ กกตท่านไปแล้วท่านไปต่อยอด แล้วก็ขอร้องกกตว่าเมื่อได้ข้อมูลมาขนาดนี้แล้วเนี่ย มันไม่ค่อยยากแล้ว ท่านก็ทำให้รวดเร็วไต่สวนสอบสวนให้รวดเร็วแล้วก็ ตัดสินใจวินิจฉัยกัน ว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ
ถูกไหมครับอย่างนี้ระบบก็ไม่เสีย
ครับ
นะครับ
ครับ ท่านผู้ชมฮะ พี่ชาติฮะ
ครับ
ผมฟังที่อาจารย์จรัญพูดนี่ ผมมีความรู้สึก ผมยังรู้สึกเลยว่าอาจารย์จรัญเนี่ยอึดอัด อึดอัดกับความล่าช้าของกกต.แม่เราก็อยากจะให้กกต.มาฟังด้วยจังเลยนะพี่ชาตินะวันหลังก็ส่งเทปนี้ไปให้ท่านกกต.เขาฟังด้วยว่าขนาดท่านจรัญเนี่ยท่านไม่ค่อยพูดนะ
อือหือ อืม
ท่านยังอึดอัดเลย
อืม
ท่านยัง <laughs> ยังแสดงความเห็นในเชิงลักษณะอึดอัด ต้องขอประทานโทษที่ผม อ่า ได้ล่วงล้ำตีความความรู้สึกของอาจารย์จรัญไป อาจารย์จรัญก็รู้สึกอึดอัดใช่ไหมฮะ ฟังดูอย่างนี้
เป็นมาตั้งแต่ประกาศผลเลือกตั้งเลือกสสเลือกสวใหม่ๆแล้วครับ แต่ผมก็ยัง
เออ
เห็นไหม เห็นไหม อย่าว่าแต่ประชาชนร้านค้าชาวบ้านประชาชนทั่วไป อาจารย์จรัญเห็นรู้สึก รู้สึกมาตั้งแต่ตอนผลมันออกมาแล้วได้เห็นพยานหลักฐานได้เห็นรายงานข่าวอะไรต่างๆ ที่คิดว่า เออ มันมีแบบนี้ด้วย
อืม
มันทำแบบนี้ก็ได้เลือกด้วย แล้วก็ปรากฏกกต.ก็ช้า ผมไปพลิกดูพระราชบัญญัตินะครับ เอ่อ กกต.มาตรา สี่สิบสี่ ผมอ่านแล้วผมก็เข้าใจของผมเองครับท่านจรัญ บอกว่าเรื่องอาญาเนี่ยมันก็เป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.ด้วยนะ มันไม่ใช่ว่า ดี เอส ไอ จะไปทำได้ด้วยนะ ผมอ่านให้อาจารย์จรัญฟังนะครับ มาตรา สี่สิบสี่ เขาบอกว่า เมื่อมีกรณีจะต้องดำเนินคดีอาญากับบุคคลใด
อือหือ
เพราะเหตุกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมือง ให้กรรมการหมายถึงกรรมการกกต.แจ้งให้พนักงานอัยการที่มีเขตอำนาจเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป โดยให้ส่งสำนวนการไต่สวนหรือสอบสวนสำนวนสอบสวนให้พนักงานอัยการเพื่อใช้เป็นสำนวนในการดำเนินคดี โดยถือว่าสำนวนการไต่สวนหรือสำนวนการสอบสวนดังกล่าวเป็นสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แล้วก็จุดๆๆๆๆไป ผมอ่านแค่นี้ผมก็เข้าใจด้วยความรู้กฎหมายเท่าหางอึ่งของผมว่า โอ้ กกต.เนี่ย ยัง ดำเนินคดีอาญาได้อีกต่างหากด้วยนะครับ อันนี้ผมเข้าใจผิดหรือถูกแค่ไหนอย่างไรไหมครับ อาจารย์จรัญ
ก็ก็เป็น เป็นเจตนารมณ์ที่จะต้องให้ทำอย่างนั้นเพราะว่าถ้าให้ระบบปกติทำนะ มันมันหนีไม่พ้นสายการบังคับบัญชาและอิทธิพล ทางตรงทางอ้อมของการเมืองฝ่ายที่ครองอำนาจรัฐอยู่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาญานี่แรงนะ แรงกว่าแต่ที่ ให้เลือกตั้งใหม่ให้อะไรถอนเพิกถอนอะไรนะ อาญานี่มันเอาเขาเข้าคุกเลยนะ เนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ย เวลาถ้าสมัยถ้าไม่มีกกตหรือไม่ให้กกตทำนะเปิดช่องให้กับระบบกระบวนการยุติธรรมทางอาญาปกติซึ่งในขั้นต้นเนี่ย มันอยู่ใน สายบังคับบัญชาของ การเมืองฝ่ายข้างมากเนี่ย ฝ่ายที่ครองตำแหน่งอยู่เนี่ยมันก็กลั่นแกล้งได้ เห็นไหมฮะเอาไปข่มขู่ได้เอาไปต่อรองได้ เนี่ยเอาอาญากดเข้าไปเอาเอาสิแล้วจะยังไงอ่ะ อ่าคุยกันหน่อยได้ไหม
อืม
เนี่ย มันมันจึงไม่ไม่ดีไงเขาถึงต้องให้กกตทำ แต่มันเปิดช่องมันเปิดช่องว่าแต่ไม่รวมอาญา พื้นบ้านทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นกกตก็รับภาระเฉพาะเรื่องทุจริต ให้ผลประโยชน์อะไรกันในทางการเลือกตั้ง หรือการเลือกสวนั่นแหละ แต่นี่กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาไม่ได้ทำความผิดตาม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองว่าด้วยการเลือกตั้งว่าด้วย การเลือกสวเนี่ยเขาทำความผิดอาญาพื้นบ้าน อ้างยี่ อ้าวเพราะฉะนั้นนักกฎหมายเองเนี่ย ก็มองว่าเอ้ย กรมสอบสวนพิเศษเขาก็ทำได้ อ่า แต่ผมว่า แม้ว่าอยากจะให้ทำนะ แต่ผมก็ไม่ ไม่อยากผมเสียดายระบบการเลือกตั้ง คือนี่คือ เสาหลักของ ของ การระบบเสรีประชาธิปไตยนะถ้าระบบเลือกตั้งของเรา คลอนแคลนนะแล้วไม่เป็นที่ไว้วางใจของประชาชน ต่อไปเนี่ย ไอ้ประชาธิปไตยที่เราอยากจะให้มั่นคง แข็งแรงมากขึ้นก็จะยิ่งอ่อนแอลงยิ่งทรุดโทรมลงแล้วผมก็จึงคิดว่านี่แหละคือเงื่อนไขของการ ทำรัฐประหาร
โอ้
รัฐประหารเกิดขึ้นได้
ฮะ
รัฐประหารเกิดขึ้นได้เพราะ เขามีข้อมูลรู้ว่า ระบอบประชาธิปไตยปกติเนี่ย คนไม่ศรัทธาเสียแล้ว
อืม
ถ้าตราบใด ประชาธิปไตยยังมั่นคงอยู่ในมาตรฐานคุณภาพดีนะ ระบบดีคนดี ผมมั่นใจทหารไม่กล้าปฏิวัติ เพราะเขาเสี่ยงต่อการถูกประหารเหมือนกันนะครับ เขาไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ
โอ้นี่เรื่องใหญ่มากเลยนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ปลุกผมหูผึ่งเลยครับในเชิงว่า
ถูกไหมครับ ก็ดู
เอ่อกำลังพูดถึงกำลังพูดถึงท่านผู้ฟังฮะท่านผู้ชมฮะท่านอาจารย์จรัญกำลังพูดถึงความ ความความไม่ชอบมาพากลความไม่ถูกต้องหรืออาจจะเรียกว่าความล้มเหลวหรือเรียกอะไรก็ตามทีของระบบเดิม ซึ่งกกตเนี่ยร่วมอยู่ในระบบนั้นด้วยที่ทำให้เกิดอาจจะทำให้เกิดประชาชนไม่ไว้ใจแล้วเนี่ย ว่าเอ้ยกกตเนี่ยทำจริงไม่จริงใช้อำนาจดีไม่ดีทำถูกไม่ถูกไม่ดำเนินการให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม มันจะกลายเป็นคลอนแคลน ความรู้สึกของสังคมสั่นคลอนความรู้สึกของสังคมอย่างแรงจนเป็นเหตุให้ทหาร สามารถใช้เป็นเงื่อนไขในการรัฐประหารได้นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลนั้นเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ผมเห็นอย่างนั้นนะ ผมเห็นว่า ตราบใดถ้าประชาธิปไตยของเราเนี่ยโดยเฉพาะนักการเมืองของเราระบบการเมืองการปกครองของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์คุณภาพมาตรฐานที่ประชาชนยังพอใจอยู่นะ ผมมั่นใจ การปฏิวัติรัฐประหารเสี่ยงมากที่จะล้มเหลว แล้วพอถึงถ้าถ้าบุมบามทำนะ แล้ว ถ้าการเมือง สายประชาธิปไตยนี่แหละ แกอย่าอย่ากลัวหัวหดนะ
อืม
แกออกมาแบบแบบสสของเกาหลีใต้อะ
ครับ
แกก็สวนเลยอย่างเป็นปึกเป็นแผ่นเลยใช่ไหมร้อยเก้าสิบกว่าคนน่ะ ไม่เกรงกลัวเลยยืนหยัด เพราะ นักการเมือง ยืนหยัด ไม่เกรงกลัว ประชาชนพร้อมที่จะสนับสนุนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะให้ระบบไอ้ไอ้การปกครองมันมันวนเวียนเป็นอยู่ในวงจรอะไรที่มันก้าวไม่พ้นไปได้สักที ปัญหาที่การปฏิวัติสำเร็จนอกจากว่าเงื่อนไขมันครบแล้วก็คือ นักการเมืองสายประชาธิปไตย ไม่กล้าจริง ต้องกล้าออกมา ต่อต้านการปฏิวัติด้วยตัวท่านเองไม่ใช่ไปยุยงประชาชน เอาประชาชน เป็นวีรบุรุษออกไปต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารแต่ตัว นักการเมือง ไม่มีเลยไม่มีเลยสักคนหนึ่ง
อืม
ด้วยเหตุนี้พวกเราถึงยังเคารพยกย่อง วีรบุรุษนักการเมืองไทยท่านหนึ่งในอดีตท่านอุทัยพิมพ์ใจชนนั่นแหละต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้นแหละถึงจะทำให้การปฏิวัติรัฐประหาร ไม่ไม่ง่ายละนะฮะยากขึ้นมากๆล่ะครับ
ต้องยืนอยู่แถวหน้า นักการเมืองต้องยืนแถวหน้า ต้องถือธงนำ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับโดยเฉพาะนักการเมือง ชั้นนำ คือคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีต้องประกาศไม่ยอมรับการปฏิวัติรัฐประหาร และขอต่อต้าน และ แจ้งดำเนินการ ฐานกบฏ เราก็สู้กันเหมือนในเหมือนในตุรกีไง เมื่อเมื่อสัก
ครับ
สิบปีหรือเกือบเกือบแล้วแถวนั้นน่ะ ทหารปฏิวัติ ปรากฏว่าประธานาธิบดีใช่ไหม แกไม่หนี แกยืนหยัดเลย แล้วก็
อืม
ค่อยๆค่อยๆนักพอตัวประธานาธิบดีไม่หนี คนก็ ก็เริ่มเข้าออกเข้ามาเข้ามาเข้ามาพอพอการนักการเมืองเป็นกลุ่มเป็นก้อนประชาชนเริ่มเข้ามามากขึ้น ทหาร อีกจำนวนหนึ่งเขาก็ไม่เอาด้วยเพราะเขารู้เฮ้ยแบบนี้ปฏิวัติไม่สำเร็จแน่เว้ย แล้วเขาจะไปเอาด้วยทำไมเขาก็เข้า
อืม
เป็นฝ่ายต่อต้านนั่นแหละต้องอย่างนั้น ไม่ใช่ว่า เฮ้ยเราจะเขียนรัฐธรรมนูญยังไงกันดีนะป้องกันการปฏิวัติรัฐประหาร ไม่มีทางหรอกครับคุณเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยป้องกันการปฏิวัติรัฐประหารไม่ได้หรอกครับ
อืม
เพราะเขาปฏิวัติสำเร็จเมื่อไหร่เขาก็ฉีกรัฐธรรมนูญของคุณทิ้ง
อืม
แล้วเขาก็เขียนของเขาใหม่
ครับ
ฟังแล้วก็หูผึ่ง
โอ้โฮ ผมอะหูผึ่งสาม
คือที่นั่งฟัง
เรื่อง เรื่องที่ หนึ่ง ก็คือรัฐบาลที่จะถามไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญจะตอบไหมเรื่องคุณสมบัติ
ครับ
เรื่องที่
อืม
สอง ก็คือเรื่องของอำนาจหน้าที่ของ
อำนาจการตรวจสอบครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษที่จะไปตรวจสอบการเลือกตั้ง
อืม
ของสว อาจารย์จรัญบอกว่า ไม่ควรเข้า อย่าเข้า
อืม
นะครับ ให้กกต.ทำ แต่อาจารย์จรัญเขาบอกว่ากกต.ก็เมื่อไหร่ก็จะทำก็ไม่รู้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งมันมีเงื่อนไขในการปฏิวัติ
<laughs>
คลุกวงในอินไซต์ข่าว